ภายใต้พระมหากรุณาธิคุณของสององค์พระประมุขระหว่างราชอาณาจักรไทยและสปป.ลาว ถึงวันนี้นะคะเป็นเวลากว่า20 ปีของความร่วมมือในการจัดตั้งโครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวหลักกิโลเมตรที่ 22 วันนี้ได้นำมาสู่ความร่วมมือในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการก้าวเข้าไปสู่ความเป็นประชาคมอาเซียน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้สารคดีใต้ร่มพระบารมีจะนำพาชาวไทย ร่วมจารึกตามรอยสายน้ำพระราชฤทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานความช่วยเหลือ ขยายไปสู่แผ่นดินประเทศเพื่อนบ้าน เสริมสร้างประโยชน์สุขร่วมกัน และยังคงดำเนินต่อไปอย่างเป็นรูปธรรมจวบจนปัจจุบัน เป็นเวลากว่า 20 ปี ก่อเกิดสายสัมพันธ์สองแผ่นดินที่แน่นแฟ้น
จุดเริ่มเป็นบ้านใกล้เฮือนเคียงเนาะแล้วก็มีนโยบายระหว่างของสองประเทศ ได้ดำเนินมามีหลายกิจการ แต่ว่ากิจการสำคัญที่สุดที่ประชาชนลาวก็คือในแขนงกสิกรรมป่าไม้นี่บ่หลงลืมได้นั้นแม่นโครงการห้วยซอนห้วยซัวซึ่งเป็น โครงการของพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ เพิ่นเองพร้อมด้วย ครอบครัวเนาะ ที่ได้มามอบใช้ให้เป็นของขวัญอันล้ำค่าให้ประธานประเทศของพวกข้าพเจ้า และนับแต่เมื่อนั้นมาเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่มีตัวแบบที่ดี และก็ได้ช่วยเฮ็ดให้การฝึกอบรมการถ่ายทอดทางด้านเทคนิควิชาการให้ประชาชนลาวเป็นต้นแม่นบรรดา ประชาชนที่บริเวณ นครหลวงเวียงจันทน์ที่ได้รับผลประโยชน์โดยตรงนอกจากนั้นย้อนความเติบใหญ่ขยายตัวของโครงการนี้ก็ได้ไปต่างแขวงจำนวนหนึ่ง อันนี้ พวกข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจและดีใจหลาย และในบ่พอเท่าใดเดือนข้างหน้าพวกเฮากำลังทั้งสองประเทศ และได้เบิกบานม่วนซื่นสร้างผลงานเพื่อ คำนับฮับต้อนเอิ้นว่าวัน ມື້ວັນສຳຄັນ ຖືວ່າມື້ມັນວັນພະເຈົ້າຢູ່ຫົວມາມອບໂຄງການ ພໍດີຄົບຮອບ 20 ປີ ອັນນີ້ກໍເປັນ
โครงการพระดำริต่างๆที่ทำมาอย่างต่อเนื่องในหลายสิบปีเนี่ย เป็นส่วนที่กระชับความสัมพันธ์ของผู้คน นะครับทำให้ประชาชนเนี่ยมีความอยู่ที่ดีขึ้นท่านรัฐมนตรีลาวเองเมื่อกี้ก็บอกกับผมว่า ในความหมายของความพระดำรินั้นเนี่ยนอกจากถือว่าเป็นมงคล ของลาวแล้วเนี่ยก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้เอาไปใช้ในชีวิตจริง นะครับก็จะขอถือโอกาสนี้เนี่ย เฉลิมฉลองให้เป็นการใหญ่ในปีนี้ปีที่ผ่าน
ในฐานะของสำนักงานกปล.เองได้เข้ามาประสานเพิ่มความมั่นคงเชื่อมร้อยยังไงบ้างคะท่าน
ก็เราก็เน้นเลยว่าตัวอย่างความสำเร็จในประเทศไทยที่เราได้ศึกษาทดสอบทดลองจนมั่นใจแล้วก็ขยายมาสู่ลาวแล้วก็กระจายไปสู่พี่น้องประชาชน จากตรงนี้ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีตัวอย่างความสำเร็จมากมายไม่ว่าจะด้านเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชปลูกข้าวต่างๆเราไม่มองแค่หลัก 22 ที่เวียงจันทร์แล้วเรากำลังขยายไปยังแขวงต่างๆของลาวซึ่งเขาก็มีความต้องการที่อยากจะได้ตัวอย่างความสำเร็จเหล่านี้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตไปเพิ่มรายได้ต่างๆเราก็นำเรื่องของการเลี้ยงเป็ดเทศการเลี้ยงไก่การเลี้ยงสุกรต่างๆเนี่ยไปยังแขวงต่างๆเรื่องไม้ผลเรื่องพืชต่างๆเนี่ยซึ่งหลายๆแขวงก็มาเรียนรู้จากตรงนี้และก็กระจายไปสู่ในแขวงต่างๆเราจะให้กระบวนการเรียนรู้ของการพัฒนาจากประเทศไทยมาสู่ที่โครงการหลัก 22 และไปสู่แขวงต่างๆของเราให้กว้างขวางขึ้น
การเฉลิมฉลอง 20 ปีท่านทูตมีแผนยังไงบ้างที่จะสร้างความสัมพันธ์ตรงนี้โดยใช้คำว่าประชาคมอาเซียนให้เกิดประโยชน์กับความร่วมมือของไทยกับประเทศคู่ขนานให้หมดค่ะ
ผมคิดว่าโครงการของพระดำริเนี่ยนะฮะโครงการของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ก็เป็นที่ยอมรับในภูมิภาคอยู่แล้วท่านก็เลยเสนอกับทางลาวนะครับต่อทางกปรว่า เราเชิญคณะทูตโดยเฉพาะยิ่งอาเซียนเข้ามาดู พัฒนาการของโครงการเราที่มาเริ่มมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ และผมก็เสนอให้ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอาจจะแสดงผลิตภัณฑ์ ไม่เฉพาะผลิตภัณฑ์ในโครงการแต่ผลิตภัณฑ์ในโครงการพระดำริที่ประเทศไทยที่เป็นโครงการระดับที่คัดสรรมาแล้วเนี่ยเพื่อให้เป็นที่ประจักษ์ว่าอันนี้เนี่ยทำได้เป็นมีคุณภาพจริงๆแล้วก็ใครก็ทำพัฒนาต่อไปได้
และที่เห็นอยู่นี้คือโครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวหลัก 22 อันเกิดจากสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านนายางเมืองนาไซทองห่างจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปประมาณ 22 กิโลเมตร โดยในปีพุทธศักราช 2537 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานความร่วมมือให้จัดตั้งขึ้นเป็นลักษณะสถานที่ต้นแบบในการถ่ายทอดวิชาการและประสบการณ์พัฒนาเกษตรกรรมแก่ราษฎรและนักพัฒนาของลาว ตามแนวทางที่พระท่านนายไกรสรพรหมวิหาร อดีตประธานประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้มีอักษรสาร กราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานความร่วมมือดังกล่าว อาณาจักรไทยกับสปป.ลาวนี่น่าจะมีสิ่งไหนที่ใกล้เคียงกันจะร่วมมือกัน เพื่อที่จะมีความเข้มแข็งในเรื่องการพัฒนาเกษตรกรรมเป็นตัวหลักล่ะคะ ต่อยอดจากศูนย์ที่ในหลวงเพิ่นให้แล้วเนี่ย
พวกเราก็ได้มีการร่วมมือระหว่างสองประมุขรัฐเนาะลาวไทยแล้วเฮ็ดได้สิ โดยเฉพาะแม่นลาวการร่วมมือลาวไทยเป็นแบบที่ว่าเป็นแบบการร่วมมือแบบบ้านใกล้เฮือนเคียง โดยเฉพาะแม่นเรื่องวัฒนธรรมเรื่องภาษานี่มันจะใกล้เคียงกัน มันสิสะดวกง่ายแล้วการประสานงานนี่มันสิสะดวกขึ้น แล้วดังนั้นการผลิตกสิกรรมนี่ส่วนหลายมันก็แยกมาจากแหล่งเดียวกัน โดยเฉพาะแม่นเบื้องต้นไทยก็ได้นำใช้ ควายนี่เป็นพาหนะในการลากแก่มาถึงลาวเฮานี่อยู่ตามชนบทนี่ก็ยังมีหลายอยู่เรื่องงัวควายนอกจากที่ว่าเป็นสัตว์ลากแก่แล้วก็ยังเป็นสินค้าที่ว่าส่งออกสามารถส่งออกได้ที่ว่างัวควายมันแก่แล้วหรือว่าเขาสามารถเป็นผลิตสินค้า แต่ละครั้งที่ว่าสมเด็จ พระเทพได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยาม หรือว่ามาติดตามกิจกรรมของศูนย์นี้ก็ถือว่าทางพวกเราก็ได้ ถวายรายงาน แล้วก็ได้นำพาเสด็จไปเยี่ยมยาม โดยเฉพาะแม่นภายในศูนย์ถ้าว่า ภายในศูนย์หากเวลาเจาะพวกเราก็ได้จัดได้ไปทัศนะเบิ่งครอบครัวตัวแบบอยู่ทางนอก โดยเฉพาะเพิ่นก็ได้ไปเห็นว่ากิจกรรมของพวกเรานี้ในครอบครัวตัวแบบแบบผสมผสานนี้ แล้วก็ครอบครัวตัวแบบเฉพาะด้าน ที่ว่าได้โครงการได้ไปจัดตั้งไว้ได้ไปพันขยายนั้นถือว่าเพิ่นก็มีความภูมิใจที่ว่าได้มาเห็นว่ากิจกรรมของโครงการนี้ก็สามารถพันขยายออกไปสู่วงกว้างในอ้อมแอมเป้าหมายหรือว่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีทางทีมงานกปรโดยเฉพาะแม่น ทีมงานได้ไปร่วมมือในการส่งเสริมได้มีการประสานงานระหว่างแขวงได้ไปฝึกอบรมให้เจ้าหน้าที่แล้วก็เอาเจ้าหน้าที่มาทัศนศึกษามาฝึกอบรมอยู่ที่เวียงจันทน์
แสดงว่าก็มีการประสานความร่วมมือเป็นระยะระยะมา
แม่นแล้ว
สมเด็จพระเทพเพิ่นก็เสด็จมาบ่อยเนาะจักครั้งแล้วเนาะ
ตัวนี้เกือบว่าเกือบหลายสิบหรือเกือบ10ครั้งแล้ว แล้วคิดว่าตามอนาคตนี่ในเดือนหน้าในเดือนธันวานี้ทางรัฐบาลลาวก็ได้เตรียมเฮ็ดบัตรเชิญไปหาทางรัฐบาลไทยว่าจะให้สมเด็จพระเทพนี่มาเข้าร่วมงานพิธีฉลองของศูนย์นี้ครบรอบ20ปีนี้
ยิ่งกว่านั้น ตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ทรงเจริญรอยตามพระยุคลบาท ในพระราชกรณียกิจสมเด็จพระบรมราชชนก และได้ทรงงานในส่วนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์เอง ที่จะช่วยเหลือประชาชนชาวลาว ทั้งในด้านการศึกษาและการส่งเสริมอาชีพอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เยาวชนและประชาชนลาวได้รับการพัฒนา สามารถยกระดับฐานะทางเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ถึงวันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณ ในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แห่งราชอาณาจักรไทย ได้เชื่อมร้อยสายสัมพันธ์แห่งมิตรไมตรีของสองแผ่นดินที่จะดำรงยั่งยืนสืบไป ถึงวันนี้ได้พิสูจน์แล้วนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างราชอาณาจักรไทยและสปป.ลาว มีความสัมพันธ์หลายมิติยิ่งนัก เพราะนั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างสององค์พระประมุข เกิดการพัฒนาความร่วมมือจนถึงความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนชาวไทยและประชาชนสปป.ลาว ซึ่งจะนำมาสู่การร่วมมือในด้านเศรษฐกิจ เพื่อก้าวไปสู่ความเข้มแข็งในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช 2558 ที่จะถึงนี้นะคะ มั่นใจไหมคะว่าเราจะก้าวไปสู่ถึงจุดนั้น
แน่นอน
แน่นอนสบาย
สบายดี
ค่ะ